ฉีดสีบ่ต่อกันบ่ได้เนาะต่อมันบ่ได้ราคากันมันควายงามเพิ่นงามอีหลีเด้อเพิ่นสีเหลืองอุ้ยหุยพี่น้องแข้งขาดีดี โอ้เป็นควายเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์ได้เด้พี่น้องพูดน่ะควายงามเพิ่นพี่น้องต้นโตดีสูงอยู่135ได้เลยตัวนี้พูดน่ะงามงามของเพิ่นอีหลีมีขวัญมงคลขวัญสองทางทั้งหน้าพร้อมเปิดจังไดผู้น้อยตัวนี้
23,000
23,000งามของเพิ่นอยู่เด้งามของเพิ่นอยู่ต้นโตก็ดีดีพี่น้องเบิ่งทางพี่ย้อนแสงจังหน่อยงามอยู่เนาะงามของเพิ่นนี่พี่น้องสูงพร้อมหุ่นดีพร้อมพี่น้อง 23,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดน่ะพูดน่ะ 23,000 เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องสีสันดีดีงามของเพิ่น 23,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะบ่ฮู้เพิ่นมีเบอร์โทรบ่เดี๋ยวสิไปขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องเนาะงามของเพิ่นเนาะ
เป็นหยัง เอาหลายหลายอย่าง
<laughs> มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเช้ามื้อนี้คึกคักพี่น้องได้ซื้อได้ขายกันดีดีพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังชาแนลสิอาสาพาพี่พาน้องออกสำรวจราคาออกเปิดราคาให้พี่น้องได้รับชมกันพี่น้องเนาะมาทางพี่พี่น้องเพิ่นได้ขายกันดีห้อยปูขายไปจังได๋หั่นนี่ ขายไปจังได นี่น่ะปาดใหญ่ๆนี่น่ะ ปาดควายใหญ่ๆ 17,000 เด้พี่น้องโตบักใหญ่นี่ 17,000 เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องมื้อหั่นนี่ห้อยปูเพิ่นขายแล้วเสียหมอเพิ่นเอาไป17ว่าซั่นบักใหญ่นึงเนาะ
ใหญ่แห้ง
ปา <laughs> ขายเป็นราคาควายเหนือมันใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะ
มันมีผู้ซื้อ
แม่สาวพร้อม17เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ เวียดกับเสียหมอว่าซั่น <laughs> ห้อยซ่ามาแล้วบ่มื้อนี้เฮา
ย่างครับย่าง
ซื้อ2ตัว ซื้อ2ตัวโอ้ซื้อให้อันห้อยปูเพิ่นเปิดไว้จังไดล่ะนี่
บ่ฮู้นำเพิ่นนะครับ
โอ้เพิ่นกำลังนับเงินอยู่ <laughs> เพิ่นของห้อยปูอันนั้นแม่ลูกเดี๋ยวจะสิมาหาห้อยปูอันนี้สะดวกบ่ลูกขออนุญาต ผู้น้อยเนาะผู้น้อยทั้งสองตัวเพิ่นเปิดราคาจังไดลูก
เจ้าของเพิ่นอยู่พูนผมไปขายงัว
โอ้ <laughs> จับไว้เพิ่นคือกันเจ้าของเพิ่นอันไปขายงัวอยู่ซั่นบักผู้น้อยเพิ่นอ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังสิกลับมาถ่ายทำให้เพิ่นพี่น้องอ่ะย่างมาทางพี่มาเบิ่งควายงามทางพี่ มาขออนุญาตลูกมาเบิ่งควายงามควายรอเพิ่น อ่ะ
บ่เป็นหยังตัวชื่อนี่
เมื่อยซะบ่มานแล้วบ่ <laughs> เหลือจักโต3บ่หรือ2 3นั่นก็แม่นบ่
บ่จักสิฮ้อง
โอ้นั่นก็แม่นไล่แล้วจังไดลูก
ให้อยู่กันอยู่
คู่นี้ 35,000 ครับ
อ๋อ2ตัวนี่โอ้คู่นี่35คู่นี่35ตัวนี้ล่ะบัด19โอ้ตัวนี้19เด้พี่น้องตัวนี้เพิ่นแยกมา19ควายหน่อยงามพี่น้องเนาะ 19,000 เป็นผู้น้อยรอๆพี่น้องเนาะสมัยก่อนบ่ได้พี่น้องมันรอเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันก็ได้มันรอดีพี่น้องสูงอยู่ประมาณ133บวกนี่ตัวนี้น้อยแต่ว่างามพี่น้องเนาะหุ่นดีโครงสร้างดีเขาเปิดกว้างดี19เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ19นี่คู่นี่เพิ่นขายเป็นคู่พี่น้องตัวนี้เพิ่นขายเป็นคู่ นี่เพิ่นขายเป็นคู่นี่ตัวนี้ ตัวหนึ่งราคาตัวนั้นตัวหนึ่งตัวนั้นโครงสร้างดีสีสันดีตัวดีที่ของเพิ่นเป็นสายเนื้อสายผูแล้วพี่น้องเนาะแต่ตาก่อนนี่เป็นสายงัวงาควายงามได้อยู่แต่ว่าตัวนี้เพิ่นตีเป็นราคาเนื้อเบิดพี่น้องเนาะ19 2ตัว30มันไปคนละทางละบาท 30 <laughs> อย่างก็ลูก35 2ตัวก็ถูกตัวละ17,500เนาะโอเคอันนี้19ใหญ่กว่าหมู่เอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
082
082
325
325หรือ36
9 325ครับ
325
0970
0970เพิ่นมาจากตะการพุ่นละเนาะจากตะการพืชผลอุบลราชธานี3ตัวเพิ่นเหลืออยู่พี่น้องเนาะตัวนี้19เพิ่นมันใหญ่กว่าหมู่แน่คู่โคมนั่นคู่นั่น35เพิ่นเปิดไว้2ตัว1 2 35เพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งควายงามหอยเตยบานพี่น้องเนาะ ควายงามหอยเตยสวัสดีครับมาเบิ่งควายงามหอยเตยควายสวยงามสูงได้บ่133ได้เนาะโดยประมาณเป็นแม่สาวเด้พี่น้องสาวสวยๆของเพิ่นได้มาว่าฟังราคานำเพิ่นพี่น้องงามอยู่ท้ายก็งามต้นโตก็ดีแอบเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องเนาะงามแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะของหอยเตยสวยงามเปิดจังได18อุ้ยราคาควายซุมื้อนี่พี่น้องเนาะ18,000พี่น้องงามๆเบิ่งขวัญมงคลพร้อมเรียบร้อยต้นโตสีสันดีเบิดอ่ะ18เพิ่นเปิดไว้ป้าราคาควายพี่น้องเนาะ เป็นตาซื้อเลี้ยงพี่น้องควายซุมื้อนี่เป็นตาซื้อเลี้ยงผู้ใดอยากเลี้ยงควายซุมื้อนี่เริ่มซื้อได้เลยพี่น้องเพราะราคา มันบ่แน่ว่ามันจะขึ้นหรือลงแต่ว่าราคาซ้ำนี่พอซื้อของหอยเตยนี่งามพร้อมมีขวัญมงคลพร้อมเรียบร้อย18เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยเตย063 298 5027พี่น้องราคาควายแม่สาวงามๆพี่น้องเนาะ18เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้มันมาเด้อหอยเตยเด้อขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะยางมาทางพี่น้องเนาะ พ่อแจนหมานแล้วบ่
บ่ครับผม
ห้อยเจียมได้จักตัวมื้อนี้
10 ปลาย อยากมีเบอร์ให้อยู่ครับ
10ปลาย เฮ้อ
ผมก็อยากมีเบอร์ให้อยู่
เออบ่เป็นหยัง <laughs> บ่หยังแต่ว่าเล่นโทรศัพท์บ่ได้ว่าซั่น
บ่เป็นครับผม
โอ้เล่นบ่ติให้ไทบ้านเพิ่นเบิ่งเนาะพ่อแจนเด้นี่พ่อแจนโอเคพ่อแจนเด้อ
ครับผมพอแกนอ้าวโทรโลดครับ
โอเคโทรโลดเพิ่นว่าจักสิโทรเบอร์ไผ
เออ
เอาพอแตะก็ได้เนาะเอาเบอร์พอแตะก็ได้
เอาเบอร์พอแตะหั่น
โอเค
เออ
ยังอยู่บ่ล่ะเฮาเดี๋ยวนี้หรือเบิดแล้ว
เบิดแล้วครับผม
โอ้ยมาคือหมานเดี๋ยวพ่อแจนหมานครับ
โอ้ยบ่หมานดอกครับผม
<laughs> หมานคักเด้อพูดน่ะเพิ่นได้ขายกันดีเนาะมื้อนี้เนาะได้ขายกันดีดีควายได้ขายดีพี่น้องเนาะแม่นซะบ่ ผมละวันได้ขายดีพูดน่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเวียดหลายพี่น้องเนาะมื้อนี้เวียดหลายอ่ะย่างมาทางพี่น้องเนาะ ควายงามก็มีอยู่พอได้ชมอยู่พี่น้องแต่ว่า ราคาถูกแฮงพี่น้องเนาะราคายังถูกอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าผู้ใดอยากเลี้ยงควายช่วงนี้ น่าสนใจเด้พี่น้องเนาะน่าซื้อเลี้ยงนะพี่น้องน่าซื้อเลี้ยงควายซุมื้อนี้อ่ะ
มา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  มาที่ผมพูดจานเอาหุ่นละ
<laughs> ได้อยู่บ่เฮาได้อยู่บ่มันแล้วบ่
ขายหลายตัวอยู่
โอ้ขายหลายโตยังอยู่บ่ของเฮา
แต่ว่าก็ยังอยู่สี่ห้าตัว
ใส่ยังอยู่ไส
พูดแล้ว
โอ้อยู่พุ่นยังอยู่ติโอเค อันมันหมานเด้ออยู่แถบนี้บ่มีบ่สิทายทำให้
บ่มี
บ่มีติ
มีของหมู
มาขออนุญาตเบอร์เพิ่น
เอาน้ำหมอนี่ล่ะ
โอ้ขออนุญาตครับมันควายงามเพิ่นฉีดสีบ่ต่อกันบ่ได้เนาะต่อมันบ่ได้ราคากันมันควายงามเพิ่นงามอีหลีเด้อเพิ่นสีเหลืองอุ้ยหุยพี่น้องแข้งขาดีดี
ขออนุญาตนะครับ
โอ้เป็นควายเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์ได้เด้อพี่น้องพุ่นน่ะควายงามเพิ่นพี่น้องต้นโตดีสูงอยู่135ได้เลยตัวนี้พุ่นน่ะงามงามของเพิ่นอีหลีมีขวัญมงคลขวัญสองทางทั้งหน้าพร้อมเปิดจังไดผู้น้อยตัวนี้
23,000
23,000งามของเพิ่นอยู่เด้งามของเพิ่นอยู่ต้นโตก็ดีดีพี่น้องเบิ่งทางพี่ย้อนแสงจังหน่อยงามอยู่เนาะงามของเพิ่นนี่พี่น้องสูงพร้อมหุ่นดีพร้อมพี่น้อง 23,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ 23,000 เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องสีสันดีดีงามของเพิ่น 23,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะบ่ฮู้เพิ่นมีเบอร์โทรบ่เดี๋ยวสิไปขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพี่น้องเนาะงามของเพิ่นเนาะ
เป็นหยัง ใจว่า
<laughs> มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกบ่
เอาเบอร์โทรให้นะครับ
เบอร์โทร
โอ้ยเบอร์โทรจำบ่ได้เลย
<laughs> เพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้
มีแต่ว่ามีอยู่
เออแต่ว่ามี โอ้อะหาข้าวเดียวพี่น้องเนาะ
โทรศัพท์กูเสียเอาโทรศัพท์เมีย
โอ้นั่นเด้เพิ่นมีเบอร์โทรอยู่อ้าว
เอาเขียนไว้ให้อยู่
098
ครับ
415 8344แม่ยังก่อนล่ะ
แม่รถครับ
แม่รถพี่น้องเนาะจากไสล่ะ
รถเก่ารถใหม่ติดต่อเพิ่น
<laughs> จากไสล่ะ
บันฮีครับบันฮี
โอ้บันฮีบันเวียงเฮาพุ่นบันฮีบันเวียงเฮาตะการพืชผลอุบลราชธานีโอ้ทางบ้านนั่นครูเทพพุ่นเนาะ
แม่นอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็
โอ้บ้านเดียวกันกับครูเทพเพิ่นว่าโอ้23เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นตาซื้อของเพิ่นอยู่เด้พี่น้องเนาะอ่ะมันหมานเด้อทั้งสองคนขอบคุณหลายๆครับผม มาขออนุญาตทางพี่เพิ่นสะดวกบ่เนาะครับผมแม่ลูกกันบ่ครับนี่
จ้าแม่ลูกค่ะ
แม่ลูกนั่นบ่ว่าลูกเพิ่น ลูกผู้บ่ฮึ โอ้ลูกแม่ได้พี่น้องลูกแม่นี่แม่เพิ่นเขาวงเดือนแม่ใหญ่ได้พี่น้องสูง135บวกได้ อ่างลางพุ่งสร้างอ่างทองคำนี่คือแม่เพิ่นพี่น้องเนาะเป็นแม่เพิ่นสูงอยู่เด้อพี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องนะนั่นลูกสาวเพิ่นแม่ประมาณลูกสองพี่น้องเนาะโดยประมาณลูกสองเนาะแม่เพิ่นประมาณลูกสองนั่นลูกสาวเพิ่นได้พี่น้องเนาะอ่ะนี่แม่เพิ่นสูงอยู่135บวกโครงสร้างดีเปิดจังไดครับโคมนี่
27,700
22,700เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง 22,700เพิ่นเปิดไว้แม่ลูก สาวโอ้ยลูกชายแน่เว้าผิดแล้วเป็นลูกชาย ลูกชายโอ้ยลูกสาวตัวนี้ลูกสาวพี่น้องเว้าผิด ลูกสาวเพิ่น <laughs> ลูกสาวพี่น้องเนาะลูกสาวเพิ่น 22,700เพิ่นเปิดไว้อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น อ่ะ
จำได้อีกแล้วเปลี่ยนใหม่
<laughs> เพิ่นเปลี่ยนเบอร์ใหม่อ่ะนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะผูกข้อไว้ ลูกแม่ก็ใหญ่อยู่เด้พี่น้องแม่ก็ใหญ่อยู่ 22,700เพิ่นเปิดไว้ควายแม่ลูก ลูกว่าแต่ลูกสอง 062
062จ้า 379
379
6350
6350พี่น้องแม่ลูกลูกสาวงาม22,700เพิ่นเปิดไว้อยากหวงลูกล่ะย่านเพิ่นอันมีทองอยู่เอามันหมานเด้อขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งควายงามทางผีควายรอทางผีพี่น้องเนาะอ่ะควายรอเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะพี่น้องเนาะทางผี มีแต่ตัวรอพี่น้องมีแต่ตัวงามทางผี เป็น ควายที่ห้อยเวียดเพิ่นมักแนวนี่พี่น้องเนาะควายงามเพิ่นสองตัวเลยบักผู้น้อยทั้งสองตัวแต่ว่างามเป็นควายงามเพิ่นอ่ะพุ่นน่ะ บ่ฮู้เพิ่นสะดวกบ่พี่น้องมาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดรายละจังไดครับผม
ครับ เปิดไร่ละ 24,000 ครับ
24,000
48,000 สองตัว
เป็นควายงามเลยพี่น้องเป็นควายงามเนาะหน้าตาตนโตรอขนาดเลยพี่น้องนั่นนี่เปิดเขาเปิดกว้างดี อัตลักษณ์เป็นพอคอกพอข่ายพอพันธุ์ได้ทั้งสองตัว48 สองตัวเพิ่นเปิดไว้หุ่นดีตนโตดีดีทั้งสองตัวพี่น้องเนาะมาเบิ่งทางผีเพิ่นพี่น้องงามของเพิ่นเด้นี่ตัวนี้ก็งามเพิ่นโอ้ยาวอลาดเอาเป็นพอคอกพอข่ายพอพันธุ์ได้48เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ เป็นควายที่เวียดเพิ่นมักเวียดเพิ่นบ่ทันให้บ่แนวนี้ โอ้ยงามงามก็บ่มาตองแน่เวียดก็ได้อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
088
088
125
125
0035
0035พี่น้องผู้ใดอยากได้ควายงามเอาไปเลี้ยงเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มสองตัวนี่ตอบโจทย์ได้เลยรอๆทั้งสองตัวเอาขอบคุณหลายๆหมันครับผม48 2ตัวพี่น้อง2ตัวนี่48เอาอุ้ยมาเบิ่งควายใหญ่พี่น้องอุ้ยควายใหญ่ผู้ใดหน่อย เพิ่นซื้อไปแล้วควายใหญ่เนาะ ใหญ่ข้างเนาะเพิ่นซื้อไปแล้วเนาะ เท่าไหร่เฮ้อราคา เท่าไหร่เฮ้อ7กว่าโอ้ยไปเวียดนามเลยตัวบักใหญ่พี่น้องพูดอะใหญ่อีหลีพี่น้องพูดอะเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์รอๆเลยใหญ่คัก
ตกไกลไปนานแล้ว
โตไกลไปหนาแล้วไปเวียดแล้วเพิ่นว่าโอเค
บ้านสมหวังบ่บ้านสมหวังเหรอ
ครับผมครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้ได้มาจักตัวครับผม โอ้สองตัวเพิ่นกำลังมักอยู่อีหยังเฮามัน <laughs> โอ้อันผู้หรือแม่เดี๋ยวเบิ่งคักๆกัน
นี่อยาก75นี่ผู้น้อย
โอ้ผู้น้อยคือมารอแท้เนาะ75เพิ่นอยากได้รออีหลีพี่น้องตัวนี้รอๆเบิ่งต้นโตเพิ่นสีสันเพิ่นงาม อีหล่าคือเป็นตาเลี้ยงดีแท้เนาะโอ้เจ้าของฮักคักได้นี่เลี้ยงดีดี75เนาะ7,500ตัวนี้แหละครับ
ตอนนี้95
95ใหญ่ขึ้นมาพี่น้องตัวนี้ 9,500บ่ถึงหมื่นทั้งสองตัวบ่ถึงหมื่นเลยพี่น้องเนาะถ้าสองตัวนี่ก็รวมแล้วเป็น18บ่โอ้ยแม่นตัวเนาะ18 2ตัว18แต่ว่าเพิ่นแยก95กับ 75เพิ่นนะเพิ่นเปิดไว้2ตัวเด้พี่น้องรอทั้ง2ตัวหน้าตาตนโตดีทั้ง2ตัวพี่น้องเนาะ
ตัวนี้สวยมันตัวเมีย
เฮ้ยตัวเมียซะบ่ตัวนี้โอ้พี่น้องตัวเมียเดี๋ยวผมเบิ่งให้คักๆตัวเมียเด้พี่น้องตัวนี้ตัวเมียเด้พี่น้องเนาะอ้าวตัวเมียพี่น้องตัวนี้ตัวเมีย95ตัวเมีย สวยๆพี่น้องมีขวัญมงคลพร้อมเรียบร้อยต้นนั้นตัวผู้75อ่ะ สวยเลยเพิ่นมาจากไสคือครับ กุดชุมเนาะกุดชุมยโสธรเฮาโอ้ยเพิ่นเป็น FC บ้านสมหวังชาแนลเฮาขอบคุณหลายๆโอเคขอบคุณหลายๆเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นบัดนี้
093
093
432
432
3766
3766ผู้น้อยงามๆพี่น้อง75ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดสบายเลยตัวนั้นสุดยอดเลยต้นนี้ตัวแม่เด้พี่น้องแม่สวยแม่สาวหน่อย95เพิ่นเปิดไว้เอาไปเลี้ยงเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์เอาไป เลี้ยงดูเล่นก็ได้เชื่องหูทั้งสองตัวเด้พี่น้องเนาะอ้าวมันมาเด้อครับผมขอบคุณหลายๆ FC โอเคครับผม เปิดควายงามขออนุญาตครับตัวแม่บ่คือนี่ตัวแม่เนาะเป็นแม่สาวอยู่เด้อเนาะลูกเนาะ แม่สาวอยู่พี่น้องเนาะแม่สาวอยู่ใหญ่ได้สูงอยู่ประมาณ135บวกเนาะโดยประมาณผมประมาณเอาพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่แม่สาวบักใหญ่อ่ะเพิ่นเปิดไว้จังได๋
24
24,000เนาะ24,000ใหญ่เด้พี่น้องบ่น้อยเด้เป็นแม่สาวใหญ่เด้พี่น้องพูดอ่ะสูง135บวกพูดอ่ะโครงสร้างเพิ่นพี่น้องเนาะใหญ่อยู่ตนโตดีดีพี่น้องพูดอ่ะ 24,000ราคาควายใหญ่ บ่แม่นควายน้อยพร้อมผสมแล้วพี่น้องเนาะพูดอ่ะ ใหญ่ยาวงามตนโตดี 24,000 เป็นตาต่อรองของเพิ่นอยู่ อ่ะ
24
24 <laughs> ให้เท่าไหร่ ให้เช่า3 500 <laughs> อ้าวให้ลองดู อ้าวเบิ่งเวียดเพิ่นต่อรองเวียดให้เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่
เวียดนาม
ให้เท่าไหร่ เอาไปเบิ่งหนังมัน <laughs> เขาเบิ่งหนังมันเนาะเบิ่งหนังวาสินาบ่โอ้24ราคาถูกเนาะตะกี้บ่ได้เลยเนาะ
ฮะ
24,000นี่ตะกี้บ่ได้เด้ควายแม่บักใหญ่เนาะเนาะโอ้ยเพิ่นสิให้เท่าใดล่ะเพิ่นบ่ทันว่า <laughs> เอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
065
065
634
เท่าใดก็ลูก
634
634 2854เพิ่นมาจากไสคือลูก
สารคามครับ
สารคามโอ้สารคามพุ่นเด้เพิ่นมาไกลเด้พี่น้องต้นนั้นแม่นอยู่บ่
แม่นครับ
โอ้มานำกันเนาะต้นนั้นเปิดจังไดลูก
ตัวนั้นเปิด23,500
โอ้ต้นนั้น23ตัวผู้เด้เนาะนั่นเนาะบักใหญ่พี่น้องป๊าดควายใหญ่เพิ่นพี่น้อง23เบอร์เดียวกันเด้อพี่น้องเด้อมานำกันตัวนี้24ตัวนั้น23 500เพิ่นว่าบักผู้ใหญ่ผู้น่ะสูงอยู่ประมาณเกือบ140แต่ว่ามันโค้งแน่พี่น้องเนาะขาดน้ำเลี้ยงแน่ใหญ่เด้ใส่เบอร์เดียวกันเด้อพี่น้องเนาะผู้น่ะ อุ้ยขาดน้ำเลี้ยงแน่แต่ว่ามันควายใหญ่ควายโค้งสร้างพี่น้องเนาะคันเต็มมานี่ใหญ่เด้พี่น้องควายผู้น้อยตัวนั้นบ่ธรรมดาผมว่าสายดัง สายดังเพราะว่าหุ่นดี23ใส่เบอร์โทรเบอร์เดียวกันตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้ตัวผู้พี่น้องเนาะเพิ่นได้มา2ตัวผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ที่เพิ่นฝากไว้อ่ะ มันมาเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆครับผม เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ